สวัสดีค่ะ ช่องแม่หนูดี japan ค่ะ เมื่อวานก็ได้รับข่าวสารนะคะ ว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่าในเมืองบันดาเรนะคะ ซึ่งมีความแรงถึง 7.7 ริกเตอร์ แล้วก็ความลึกประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ สิ่งที่ตกใจก็คือข่าวสารที่ออกมาใน YouTube แล้วก็ที่ได้เห็นมาก็คือ ตึกถล่มในประเทศไทยด้วย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้ก่อนอื่นก็คือเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่สงบก่อน ในการเคลื่อนไหวก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือ เราจะต้องป้องกันศีรษะของเราก่อนอื่นเลยค่ะ เช่นเราจะไปหาหมอน ถ้าหาได้นะคะ หรืออะไรที่นุ่มๆ อันนี้แม่หนูดี เอามาจากเจ้าหนูดีนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือ มันเป็นเบาะรองนั่งค่ะ แต่ว่าเขาเอาไว้เพื่อกันแรงกระแทกแผ่นดินไหวนะคะ เด็กทุกคนก็คือจะเอามาปิดหัวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หมอบอยู่ใต้โต๊ะ สิ่งที่ควรทำก็คือหาโต๊ะที่มีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วเข้าไปมุดอยู่ก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้อะไรโดนศีรษะของเรานะคะ ค่ะ และก็อีกอย่างนึงนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในบ้านเนี่ยกำลังใช้แก๊สหุงต้มหรือทำอะไรอยู่นะคะ ให้รีบปิดแก๊สเลยค่ะ เพราะว่าการเกิดแผ่นดินไหวตามมาก็คือไฟไหม้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไฟไหม้มานี่ก็คือเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ต้องคอยระวังแก๊สระวังอะไรปิดให้สนิทเลยค่ะ แล้วก็รีบเข้าไปหลบภัยโดยด่วนเลยค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ด้านนอกนะคะ ก็คือให้หนีไปในลานกว้างๆนะคะ ที่ห่างไกลจากตึกสูง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เราโดนศีรษะคืออะไรที่มันตกหล่นลงมาค่ะ แล้วไปอยู่ในลานกว้างนะคะ ให้เร็วที่สุดถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คือแต่อยากบอกทุกคนว่าเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยแล้ววิ่งออกมาเนี่ยรองเท้าอะค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านเราอากาศค่อนข้างร้อนใช่ไหมคะ ก็คือจะต้องมีรองเท้าด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็หยิบรองเท้าออกมาด้วยก็จะดีมากค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับเท้าเราด้วยนะคะ เวลาเราวิ่งออกไปอาจจะมีแก้วบาดเท้าหรืออะไรก็เป็นไปได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสไตล์คนญี่ปุ่นก็คือเขาจะไม่ออกจากบ้านก่อนค่ะ เขาจะรอให้การไหวของมันเนี่ยสักอาจจะประมาณสัก1นาทีเนี่ย แล้วค่อยคิดว่าควรจะอยู่ในบ้านหรือจะออกมาดีไหมค่ะ ก็เราก็ตั้งสติดีๆนะคะ อย่าทำให้ตระหนกตกใจเกินไปค่ะ คิดให้ดีๆว่าเราจะต้องทำยังไงด้วยค่ะ ถ้าการที่เราตกใจเนี่ยเราก็จะทำอะไรแบบลุกลี้ลุกลนเกินไปค่ะ สติคือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ในขณะที่เราอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็วิ่งไปเปิดประตู เปิดหน้าต่างเอาไว้ เพราะว่าเวลาแผ่นดินไหวเนี่ย บ้านอาจจะแบบเกิดการแบบเสียดสีหรือบิดเบี้ยว ประตูอาจจะเปิดไม่ได้ ทีนี้เราก็จะออกไม่ได้ด้วยค่ะ แล้วก็หาทางหนีทีไล่นะคะ เช่น ถ้าเราอยู่ที่ตึก เราก็ศึกษาว่าทางหนีไฟไปทางไหน ออกได้ทางประตูด้านไหน ทางออกอยู่ที่ไหน เราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ ยิ่งตึกสูงเนี่ยเราต้องควรรู้ไว้เลยว่า ทางหนีทีไล่ที่จะหนีออกไปทางข้างนอกได้เนี่ย คือเส้นทางไหน และให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อนๆ ค่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือมีกระเป๋าเป้สักใบนะคะ เก็บสัมภาระเช่นน้ำอาหารแห้งของที่ว่าจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะน้ำเนี่ยคือสำคัญมาก เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเป้เตรียมเอาไว้ แล้วก็มีน้ำมีอาหารแห้งเก็บไว้อย่างน้อยก็ประมาณ 3 วันแพ็คใส่กระเป๋าไว้เลยค่ะเพื่อนๆกันเหนียวไว้เพราะว่าเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องหิวน้ำน้ำเนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยตอนที่แผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการติดต่อสื่อสารก็คือจะยากลำบากมาก ไม่รู้โทรศัพท์จะใช้ได้ไหมไลน์จะใช้ได้ไหมถ้าเกิดแผ่นดินไหวแรงเนี่ยอาจจะติดต่อญาติพี่น้องอะไรก็ไม่ได้ก็คือ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนัดแนะกันว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนะ เราไปเจอกันตรงนี้นะ ที่นี่นะ เราก็นัดสถานที่นัดแนะกัน แล้วก็เราก็วันนี้นะคะ แม่หนูดีก็มาเล่าประสบการณ์นะคะ ในการเกิดแผ่นดินไหวในการเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็แผ่นดินไหวก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราแล้วนะคะ ทั่วทุกมุมโลกก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะ ว่ามันจะเกิดที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังตัว อย่างแรกคือการตั้งสติค่ะ จะต้องไม่กลัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรากลัวปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะแบบตกใจไปหมดทำอะไรไม่ถูกค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสติค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะ ค่อยๆคิดว่าเราควรจะหนีออกจากอาคารไหมหรือนั่งหลบก่อนสักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าเราคิดว่าอาคารและตึกของเราเนี่ยแข็งแรงพอก็ให้หลบอยู่ในอาคารก่อน แล้วพอมันเริ่มสงบค่อยวิ่งหนีออกมานะคะ ค่ะก็คือขอเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ ค่ะ อย่างน้อย แม่หนูดีก็มาบอกมาเล่าประสบการณ์นี้ก็คือ น่าจะปรับนำไปใช้กับประเทศของเราได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หนูดีก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรมาเล่าสู่กันฟังได้แม่หนูดีก็จะมานั่งเล่าแบบนี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หนูดีไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ